ถ้าคนแบบความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันจะรู้สึกเลยครับว่ารถรถมันไม่นิ่งรถมันจะสวิง แต่รถเดิมๆไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยต่างครับ
ก็ใช้บูชเดิมนะ
ใช่แต่นี้เราเราจูนมาก็เลยต้อง
ถ้าเปลี่ยน
ทำให้มันนิ่งกว่านี้
นี่คือตัว wastegate เป็นแบบ เป็นแบบแรงดันนะครับไม่ใช่ติดไม่ใช่แรงดันติดลบนะ
ลง pressure แล้ว
เป็นบูชแบบ pressure
เก่า
ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว wastegate แบบแรงดันนะครับคือใช้แรงดันมาจาก ตัวนู้นนะครับใช้แรงดันมาจาก เทอร์โบ โดยปกติตัวนี้จะใช้แรงดันจาก vacuum ก็เอาออกนะครับ เปลี่ยนมาเป็น แรงแรงดันจากเทอร์โบแทนมันจะทำให้นิ่งกว่านะครับ บูชได้นิ่งกว่า เครื่องยนต์จะไม่สั่นนะครับ สตาร์ทเครื่องฟังเสียง หลังจากที่ติดตั้งท่อเป็นสแตนเลส แล้วก็ล้าง จี จี อาร์ แล้วก็ติดตั้งบูชเทอร์โบใหม่ สตาร์ทฟังเสียงดูก็ นิ่มเลยครับ อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า จากที่ติดตั้งอุปกรณ์ข้างหน้าห้องในห้องเครื่องเสร็จแล้วขั้นตอนรองสุดท้าย ก็คือลงโปรแกรมใหม่ ระหว่างที่ลงโปรแกรมนี่ห้ามไปแตะเลยนะครับห้ามขยับเลยครับ เพราะว่ามันจะทำให้อาจจะทำให้ ระหว่างที่ลงโปรแกรมมันสะดุดแล้วก็กล่องหลับได้นะครับ